สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอผมแวน KFC เช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรางกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงการกัดกันของ2ตำนานแห่งโลกฟุตบอล ซึ่งคนหนึ่งเนี่ยก็คือสุดยอดตำนานจริงๆที่อยู่ในระดับขึ้นหิ้งไปแล้วเพราะเขาแขวนสตั๊ดไปนานมากๆแล้วอย่างเปเล่ที่แฟนบอลหลายๆคนก็ขนานนามว่านี่คือนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลเพราะด้วยจำนวนประตูที่เปเล่เคลมว่าเขายิงได้เนี่ยเป็นพันลูกซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันก็ถือว่าเยอะมากจริงๆนั่นแหละแต่ในยุคปัจจุบันคนก็ออกมาถกเถียงกันว่าในสมัยนู้นไม่มีทั้ง VAR ไม่มีทั้งเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาช่วยตัดสินเกมอย่างยุติธรรมก็เลยทำให้ประตูจำนวนมากที่เปเล่เคลมว่าเขาทำได้เนี่ยมันดูไม่หนักแน่นสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าตำนานระดับโลกซะอย่างยังไงเขาก็เก่งมากๆอยู่ดีในระดับที่ทำให้คนทั้งชาตินับถือได้ส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือสลาตันอิบราฮิโมวิชซึ่งเขาก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเหมือนกันและนอกจากฝีมือแล้วก็ยังมีฝีปากที่เป็นระดับตำนานเช่นเดียวกันซึ่งเขาก็ได้ออกมาพูดถึงสถิติของเปเล่ว่า ถ้าหากผมได้เล่นฟุตบอลในยุคของเปเล่เนี่ยผมคงจะยิงไปแล้ว 3,000 ประตูเพราะในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีทั้งกฎที่เข้มงวดไม่มีทั้งล้ำหน้าไม่มี VAR ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีกฎล้ำหน้าเนี่ยผมคงจะยิงได้ในทุกๆนัดที่ผมลงอย่างเดียวที่จะมาหยุดผมได้จากการทำประตูก็คงจะเป็นแค่อาการบาดเจ็บผมไม่อยากจะเชื่อสถิติประตูของเปเล่สักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่มันก็คงมาจากลูกล้ำหน้าผมไม่ได้สนใจที่จะฟังด้วยซ้ำตอนที่เขาบอกว่าเขาเก่งกว่าโรนัลโด้เก่งกว่าเมสซี่หรือเก่งกว่าตัวของผมเองเพราะการชนะบอลโลก3ครั้งด้วยลูกล้ำหน้ามันคือการปล้นชัดๆก็เรียกได้ว่าเหมือนการด่ากันแบบโท่งๆเลยจากฝั่งของสลาตันแล้วทางฝั่งของเปเล่ล่ะพอได้ยินสลาตันพูดอย่างนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีนักข่าวไปถามอยู่แล้วแหละว่าเขารู้สึกยังไงซึ่งเปเล่ก็ได้ตอบกลับมาว่าผมก็ไม่ได้มีเหตุผลจริงๆอะไรมาเถียงกับรุ่นหลานๆอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชหรอก มันก็เหมือนกับการที่คุณเดินไปบอกกับคุณครูของคุณว่าเอ้ยผมเก่งกว่าครูนะทั้งที่ครูคนนั้นก็เป็นคนที่ก่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับความสำเร็จของคุณ กีฬาฟุตบอลมันคงไม่เป็นที่นิยมอย่างทุกวันนี้ถ้าชายที่ชื่อเปเล่ไม่ได้เล่นกีฬาชนิดนี้เด็กๆอย่างสลาตันก็คงโตมาเป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟหรือชาวนาในประเทศสวีเดนแต่ก็เป็นเพราะนักฟุตบอลอย่างผมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเคยเล่นฟุตบอลภายใต้ข้อจำกัดต่างๆมากมายพวกคุณเลยมีอาชีพการงานมีสเตเดียมดีๆมีสปอนเซอร์มากมายมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆและแน่นอนเงินหลายล้านที่พวกเราทำได้แค่เพียงฝันถึงในช่วงเวลาของผมเพราะเราคือเสาหลักของเกมและพวกเราก็ทำให้มันเป็นเกมที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยฝีมือของพวกเราและเปิดประตูโอกาสมากมายให้กับเด็กเมื่อวานซืนอย่างสลาตันก็เรียกได้ว่าซัดกันหมัดต่อหมัดอยากเห็นทั้งสองคนได้มาดวลกันในสนามเลย ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของทั้งคู่แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าสลาตันกับเปเล่ในร่างที่ฟอร์มฮอตที่สุดมาเจอกันเนี่ยใครจะโหดกว่ากันยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันดูได้แบบสนุกสนุกอย่าหยาบคายนะจ๊ะและก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับสวัสดีครับ